แอบแกะหินตอนกลางคืน ติดใจจนหยุดไม่ได้ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ที่จู่ๆใบหน้าตัวละครอนิเมะก็เริ่มปรากฏขึ้นบนก้อนหินขนาดใหญ่ริมแม่น้ำในเมือง Ueda ของประเทศญี่ปุ่น จุดชนวนให้ตำรวจต้องทำการสืบสวนการกระทำที่ทำให้สาธารณสมบัติเสียหาย ในที่สุดชายหนุ่มคนหนึ่งก็ถูกจับ เขาเผยว่าเขาแค่มีความสุขกับการแกะสลักหินตั้งแต่เป็นเด็ก แล้วก้อนหินริมน้ำเนี่ยก็สมบูรณ์แบบเกินห้ามใจ ดังนั้น 4 ปีที่ผ่านมา เขาก็เลยเริ่มแอบสร้างผลงานชิ้นใหม่ของเขาในช่วงกลางคืน ตอนที่ไม่มีใครเห็น หนึ่งในพนักงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลรักษาแม่น้ำและพื้นที่โดยรอบเผยว่า พลเมืองดีรายหนึ่งได้ผ่านไปเห็นหินแกะสลักสูงเกือบ 2 เมตร ชายหนุ่มนักแกะสลักรายนี้ยอมรับว่าตัวเองเป็นศิลปินที่อยู่เบื้องหลังการแกะสลักผลงานเหล่านี้ คุณคิดว่าฝีมือของเขาเป็นอย่างไร แล้วเขาควรจะถูกลงโทษไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ